สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเส้นทางใหม่ของบ้านหนองปล้อง ยาวมาฮอดบ้านหนองคู มื้อนี้ผมมาส่งหมูเขาเจ้าอยู่บ้านหนองคูครับ เลยลัดมาเส้นทางบ้านหนองปล้อง งามอีหลีครับ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ สุดจนฮอดหนองสิมเขาเลย ฝากท่านผู้ชมไว้เด้อครับเด้อ ติดตามผมแหน่ ยูทูบมือใหม่ เพิ่งหัดเฮ็ด กดไลค์ กดซับสไครบ์นำให้นำแหน่เด้อครับเด้อ แชร์ไปให้หมู่ให้พวกนำแหน่ก็ได้ เส้นทางสวยๆ เส้นทางทุ่งนาไปนาเด้อครับ ตำบลหนองหาง โอ้ย บักหำน้อยเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ โทรศัพท์ผมถ่ายเบื้องหน้าบ่ได้ มันต้องถ่ายกล้องหน้าอย่างเดียว กล้องหลังอย่างเดียว กล้องหน้าถ่ายบ่ได้ โทรศัพท์เก่าเนาะ ก็ได้ถ่ายยูทูบไปเล่นไป ให้พี่น้องเบิ่ง งามดีทางบ้านเขา ข้างหน้านี่ก็บ้านหนองปล้องเด้อครับ หนองหาง สุดยอดอีหลี บรรยากาศตอนเช้าหนาว ลมพัด ลมหนาว บ้านนอกเฮาอยู่กรุงเทพฯ หนาวบ่ครับ อยู่ทางเมืองนอกก็หนาวอยู่บ่ครับเด้อ บ้านนะครับ ตอนนี้ผมจะไปตลาด ไปขายหมูต่อ มาส่งหมูเพิ่น ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ผมสิขับรถ ผมมาถ่ายเบิ่งเส้นทางของบ้านหนองปล้อง ไปเข้าบ้านหนองคูทางลัดทุ่งนาเพิ่น บักอย่างงามเลย คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อนะครับเอ้ย ยูทูบหงส์บ้านนอก ขอบคุณครับ